ละ1 ล้านนะครับคนละ1 ล้าน ใช่ไหมคนละ1 ล้านไหม เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะ6 ล้านนะครับ
สับสนใช่ไหมอย่าสับสน เฮ้ย หายไปล้านหนึ่ง มาแล้วเห็นไหมผมเล่นกลเก่ง อ่ะ
6 ล้าน
ข้าพเจ้า นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ข้าขอ เซ่นไหว้ หมูเห็ดเป็ดไก่ เหล้าให้กับสัมภเวสี เงินต่างๆที่นำมาผมก็รับ และนำเงินไปบริจาคแต่ว่ามันมีวิญญาณเล่ร่อน สัมภเวสี ที่จะมาฉกฉวย แย่งซีน ผมนั้น ทำอะไร เปิดเผย แต่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามีใคร ที่ไม่เปิดเผย รับหรือไม่รับผมยอมรับตรงๆแต่สัมภเวสี ต่างๆก็มาก่อกวนจึงขอนำของเซ่นไหว้นี้ ไปให้ จะได้ ปล่อยให้ผม ไปทำบุญทำทาน ให้โรงพยาบาลให้คนยากไร้ จึงนำของต่างๆเหล่านี้ มาเซ่นไหว้ เงินทั้งหมดเนี่ย เอาไปเสร็จมานี่3 ล้านนี่3 ล้านนะครับเมื่อเอามาให้ผม ผมไม่ได้เอาเข้าบัญชีผม ผมไม่โง่อย่างนั้นหรอกผมเอาเงินทั้ง3 ล้านเนี่ย เอาเงินสดทั้งหมดเนี่ยไปซื้อแคชเชียร์เช็คมอบให้กับศิริราช อีก3 ล้าน ใบเสร็จเห็นไหมใบโอน เอาไปโอนเข้าบัญชีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ไม่ได้ผ่านบัญชีผมแม้แต่สลึงเดียว เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดเนี่ย ไปให้กับโรงพยาบาล วัตถุประสงค์ เงิน ต่างๆเหล่านี้ ถ้าผมจะพูดว่าเฮ้ย ไม่ได้เอาไม่มีหลักฐาน ผมก็พูดได้ ผู้เจ้าหลักฐานอะไรให้ผมเพราะในนั้นน่ะ มันไม่มีไอ้พวกสัมภเวสีต่างๆรู้ดีไปหมดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์สักหนึ่งคน เสร็จแล้วคุณรู้ได้ไง พยานบอกเล่าทั้งนั้น ดังนั้นวันนี้ผมต้องมาทำพิธี ให้กับสัมภเวสีต่างๆที่ฉกฉวยแย่งกิน เอาอาหารเอาแสง ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสังคมเลย สิ่งที่ผมทำให้นั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องไปบอก แต่มีคนบางคน มันประหลาด นายสนธิลิ้มทองกุล ความสัมพันธ์นายสนธิกับนายแทนไทย นายสนธิพูดเมื่อเช้าบอกว่ายอมรับแทนไทยมาพบและผมด่ามัน ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ มีสื่อคนไหน ที่เรียกพนันออนไลน์มาด่า หรือมาเคลียร์ ไอ้นี่มันประหลาดสิ ถ้าผมเรียกมาพนันออนไลน์บอกว่าเฮ้ยมากูด่ามึง แล้วเรียกมาทำไม และที่สำคัญนายตำรวจ คนไหนพานายแทนไทยไปพบ ต้องตั้งข้อสังเกตกันอย่างนี้บ้าง คุณมาตั้งข้อสังเกตผม ผมยืนยันผมรับจริงอะ ผมรับจริงๆ ก็ผมรับแล้วผมก็เอามาแล้วผมก็ไปบริจาคไงไม่ได้เอาเข้าเงินผมสักบาทเนี่ยหลักฐานอยู่นี่ คนที่นำเงินไปให้ก็มีหลักฐาน ดังนั้น ผมอยากให้สาธุชนคนทั่วไปได้เข้าใจ ถ้าผมเป็นสื่อใหญ่ แล้วผมเรียก เฮ้ย มึงไปเรียกแทนไทยมาสิ แล้วแทนไทยมาไอ้ห่ามึงทำอย่างนี้ได้ยังไงอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยมันเป็นหน้าที่สื่อตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเป็นหน้าที่สื่อตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าสื่อเรียกให้นายตำรวจเรียกนายแทนไทยมาหาที่ออฟฟิศแล้วมาด่า เอาคุณต้องฟังเหตุผล มันต่างกับผม ผมรับมา ก็บอกว่าผมถึงแม้ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์สักคนไอ้ทนายตั้มไอ้หัวล้านอัจฉริยะ หรือใครต่อใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สักคนเป็นพยานบอกเล่าเท่านั้น แต่ผมรับ เหตุที่ผมรับเพราะอะไรก็ผมรับมาผมรับจริงๆอ่ะก็เอามาให้ผมไปทำบุญผมก็ไปทำจริงๆก็นี่ไง ที่ละ3 ล้าน แต่ไอ้คนบางคนเนี่ยเป็นสื่อ แล้วมึงเรียกเข้ามาทำไมอ๋อเรียกมาด่าเอ้า แล้วนายพลคนเนี้ย คุณอยากรู้ไหมว่าใคร เป็นนายพลตำรวจเอกชอช้าง คนสนิทเขาเอง คนสนิทนายสนธิลิ้มทองคุณนายสนธิเรียกให้นายพลชอช้าง ไปเอาตัวแทนไทยมาพบ ขอโทษทีนะ ถ้าใครเชื่อก็เมากัญชาเต็มทนแล้ว เรียกมาพบเพราะอะไรเรียกมาด่า แต่ผมเคลียร์มากกว่า ไอ้นี่สิเป็นสิ่งที่คุณจะต้องพูดกันให้มันชัดเจน ว่าเพราะอะไร สื่อใหญ่ ถึงเรียกพนันออนไลน์ต้อนเข้ามาโดยนายพลตำรวจคนนี้ เมื่อคุณต้อนเข้ามา แล้วถ้าเกิด หลบ คุณก็เล่นไง ข่าว เอาแล้วถ้าอย่างนั้นผมถามกลับไกล ทำไมคุณไม่พูดก่อน อันนี้สิทำไมคุณไม่พูดก่อนล่ะถ้าคุณเรียกเขามาด่าเห็นคุณขยันพูดอยู่ทุกวันเลย คุณขยันพูดทุกวัน คุณบอกคุณเรียกเขามาด่าแต่คุณไม่บอกว่าเอ้างั้นคุณพูดในรายการสิผมไม่เห็นคุณพูดเลยนี่ พฤติการนายสนธิเนี่ยเป็นอย่างนี้โดยตลอด วันนี้สื่อมวลชนทั้งหมด เลือกข้างเอาเลยครับ เมื่อเขาให้เลือกผมก็จะเลือก คุณยกหางตัวเองโดยตลอดคุณบอกว่าคุณเป็นสื่ออาวุโส แต่ชัดๆง่ายๆถ้าผมไม่พูดว่านายแทนไทยมาพบแล้วผมบอกเฮ้ยไปฟ้องเขาทำไม อันนี้สิครับมีเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะผมเรียกมาพบลูกผมเรียกมาพบผมก็บอกว่าเฮ้ยไปด่าเขาไปฟ้องเขาทำไมเขาแก่อย่างนั้นแล้ว นี่สิสิ่งที่ผมบอกผมรับครับผมบอกผมรับจริง จะมาจากใครเดี๋ยวไปให้การกันแต่ที่สำคัญคือเอาเงินมาให้แค่6 ล้าน และ6 ล้านทั้งหมดผมก็แบ่งเป็น2 กองโดยผมไม่ได้เอาเข้าบัญชีแม้แต่บาทเดียวไม่ได้ผ่านบัญชีใบเสร็จก็ไม่เคยเอาไปลดภาษี ดังนั้นต่างกันนะครับว่าผมรับ ถ้าผมไม่รับก็ทำอะไรผมไม่ได้อยู่ดี แต่ผมเลือกที่จะรับดังนั้นไปไม่เป็นไอเด็กวานซืนเนี่ยไอ้ตั้มมึงจะมีอีกกี่แผ่นอีกกี่ชุดมึงเอามาเลย ดังนั้นผมอยากจะให้สื่อเนี่ยได้ตัดสินเอาเลยว่าใครทำผิดใครทำถูก ถ้าผมผิดผมผิดจริงผมรับเงินเข้ามาเพราะเขาไม่ยอมเอากลับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาเงินไปบริจาควันนี้ผมมากองปราบก็เพื่อมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเงินที่ได้มาก็ได้อย่างนี้เขาก็ทิ้งให้ส่วนคุณจะถามผมว่าเอาเงินมาจากไหนอย่างไร ผมก็บอกคุณได้ว่าผมเอามาตามที่ผมแถลงข่าวเมื่อผมเอามาจากปอปา นายพลปอปาผมก็บอกว่าคุณก็ไปถามนายพลปอปาสิว่าเขาเอามาจากใคร เพราะไอ้คนเอามาให้มันไม่ได้เอามาบอกผมผมพบแต่นายพลปอปา
หลังจากที่มีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยครับคนที่เอาเงินมามอบให้ครับมีการติดต่อมาหาคุณชูวิทย์ไหมครับ
คนที่เงินมามอบให้เป็นคนที่ผมรู้จักมา30 กว่าปี
และหลังจากนั้นได้ไหม
เขาก็เสียใจ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งแน่นอนครับชื่อเขาอยู่นี่ เพราะว่าผมรับจากเขาผมไม่เคยรู้จักไอ้ซัวไม่เคยเห็นหน้าอันนี้ของจริง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาไปหมูเห็ดเป็ดไก่เอาไปแต่เงินเนี่ย ขอเงิน2 กองเนี่ยขอไปให้คนที่เขาเจ็บเขาป่วยขอให้ไว้ให้กับโรงพยาบาลแต่หมูเห็ดเป็ดไก่เหล้าโลงเนี่ยขอยกให้
ครับขออีก
แบ่งลูกกูบ้างนะสั่งกูจังเลยลูกไม่เคยส่งมาให้ดูบ้าง โอเคไหมแต่ถ้าผมกระทำการไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ขอให้ท่านผู้การได้ดำเนินการ นะครับตามกฎหมายทุกประการครับ ขอมอบไว้ท่านจะครบ6ก้อนนะ
ป๋าหันหน่อย
ข้างหน้าถอยหน่อยนะถอยไหมถอยไหมเดี๋ยวนะครับ
ป๋าครับป๋านี่ครับป๋าเนี่ยโอเคครับสวยครับป๋าเยี่ยมครับส่งลูกให้ป๋าด้วยนะ
ถอยตั้งแถว
เยี่ยมครับป๋า